เหนื่อยกับพวกเรา มา แบบเป็นเวลาช่วงเวลาหนึ่งเลยครับ ขอบคุณพี่ บี เอ็ม ที่เป็นสไตลิสต์ ให้พวกผมให้พวกผมได้มี ชุด สวยๆชุดน่ารักน่ารักชุดเท่ๆชุดเฟี้ยวๆให้พวกผมได้ใส่ ขอบคุณ พี่ต้นน้ำ ที่เป็น acting coach แล้วก็ ให้ เวลาแล้วก็ทุกเวลา ในการแบบสอน พวกผม ในการแสดง มาเป็น ระยะเวลานานมากๆขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงทุกคน ที่ สู้ มากับพวกเรา แล้วก็ ทำโปรเจกต์นี้ให้ สำเร็จมากๆมัน มันดีๆแบบมันรู้สึกดีจริงๆแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังทุกๆท่านด้วยครับที่ เอ่อ แบบ เสียแรงเสียเวลาแล้วก็แบบ เหนื่อย เพื่อพวกเราเพื่อจะทำโปรเจกต์นี้ออกมาให้ ได้ดีที่สุดครับ เราที่ขาดไม่ได้เลยคือ พี่ๆแฟนๆทุกคน ที่คอย support ตั้งแต่ ก่อน pilot ตอน pilot ออก teaser ออก บวงสรวง คิวหนึ่งจนถึง คิวสุดท้าย ตอนที่ กี่หมื่นฟ้า on อี พี หนึ่งจนถึง อี พี นี้ คือ สิ่งที่ พวกผมได้รับมานั้นมันรู้สึกว่าแบบ มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆที่พวกพี่ๆจะทำให้พวกผม เรา
เว้ยมือสั่น
แล้วคือแบบรู้สึก appreciate พี่ๆมากๆเลยครับ คือ
มือสั่น
แบบ ไม่เคยได้ รับนะ จากพี่ๆทุก จากพี่ๆแบบเยอะขนาดนี้มาก่อน มีทิชชู่ครับ ไหนๆก็ไหนๆซับก่อน
ตลกธรรมชาติจริง
มันเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์มากๆที่ แบบกลุ่มคนหลายๆคนจะมารวมอยู่ตรงนี้ เพราะว่า เขาชอบ ในสิ่งที่เหมือนกันเขามีจุดหมายที่เหมือนกัน แล้วผมก็อยากให้พี่ๆทุกคนแบบอยู่อย่างนี้ไปนานๆไม่ว่าแบบซีรีส์นี้จะจบ ก็ขอให้อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับอย่าเพิ่งทิ้งไปไหนนะ แล้วก็ ที่สำคัญเลย ที่ ผมและ น้องก้องและนักแสดงคนอื่นๆได้ยืนอยู่ตรงนี้ เพราะ ตัวละครของกี่หมื่นฟ้าครับ ผมก็อยากจะบอก พี่หมื่นฟ้าว่า ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆที่แบบ ได้เข้ามา ได้เข้ามาในชีวิตผม ยิ่งดี ได้ สอนผมหลายๆอย่าง ได้ทำให้ผม เติบโต มาเป็นนักแสดงที่ดี คอยพัฒนาตัวเอง รู้สึกว่า ดีใจมากๆที่ มีพี่หมื่นฟ้าในชีวิต เขาเหมือนเพื่อนสนิทตัวเองเลยอะ พอเห็นเขาในจอพอแบบได้เล่น ได้เล่นเป็นพี่หมื่นฟ้า ก็รู้สึกว่าเหมือนว่า เรา เราแบบ เราทำให้เขามีความสุขเราพาเขาออกมาจากนิยายมาใช้ชีวิต กับเราที่รัก ขอบคุณมากๆหมื่นฟ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องที่รักด้วยค่ะ
ยังมีอีกครับ ยังขอบคุณไม่หมด แต่
เต็มที่เลย
สุดสุดสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้ว
เต็มที่เลยครับ
ครับก็ คือ คนคนนี้ ขาดไปไม่ได้เลย น้องก้อง อย่าเพิ่งร้องพูดไปก่อนเพราะเราต้องพูดต่อ
ไม่ทันแล้ว
คืออยากจะบอกน้องก้องว่า น้องก้องเก่งมากๆเลยนะ น้องก้อง ทำงานกับพี่มาเป็นเวลา ค่อนข้างนาน เกินปีแล้ว อยากจะบอก น้องก้องเล่นเป็นที่รักเลยน่ารักมากๆแล้ว พี่ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับก้อง รู้สึกว่าทุกครั้งที่แบบได้ร่วมงานกับก้องอ่ะ พี่ จะ look forward ในทุกๆงานที่เราได้ทำงานด้วยกัน แล้ว ถ้าเกิดว่าให้ย้อนกลับไปอ่ะ พี่ก็คงไม่เปลี่ยนอะไรเลย พี่รู้สึกว่า พี่ไม่เคยคิดผิด ที่ ได้เลือกก้องมาเป็น partner ขอบคุณนะครับ ที่คอยอยู่กับพี่มา
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องโทมัสด้วยครับ
เรื่องกี่หมื่นฟ้าขึ้นมานะครับ ก้องแบบ ยังจำวันแรก ที่แบบไปคุยกับพี่ออฟได้อยู่เลยก็คือ ไปคุยที่ร้านอาหาร แบบ ตอนไปเจอพี่ออฟก้องบอกพี่ออฟว่าแบบเออก้องแบบไม่ค่อยถนัดการแสดงนะเพราะว่าแบบตอนนั้นก็คือแบบไม่เป็นเลย แต่ว่าแบบพี่ออฟก็แบบให้โอกาสได้ลองไปเล่นก็คือเรื่องแรกได้เล่นเป็น ได้ไปเล่นในซีรีส์ดื้อเฮียเป็นวินเนอร์ครับมีใคร ตามก้องตั้งแต่ตอนสมัยเป็นวินเนอร์ไหมครับ
จำได้ฮะจำได้
แล้วก็ ขอบคุณนะครับที่อยู่ด้วยกันมาเป็นเวลานานพอสมควรเลยครับก็ อยากขอบคุณดูมันดิครับที่ ทำให้แบบมีโปรเจกต์กี่หมื่นฟ้าขึ้นมา อยากขอบคุณพี่ก้า ที่แบบคอย ช่วยพวกเราตั้งใจกำกับไม่ว่าแบบคือเข้าใจเลยว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นนักแสดงใหม่หมดเลยก็คือ ต้องขอบคุณพี่ก้ามากที่แบบ แบบอดทนกับพวกเรามาตลอดเพราะว่า ช่วงแรกๆก็คือ ก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่ ครับก็ ขอบคุณพี่ก้ามากๆนะครับที่แบบทำให้กี่หมื่นฟ้าออกมาได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่บีเอ็มพี่กิ๊ก พี่เจมส์พี่นักการพี่ๆทุกคนเลยครับที่เป็นเบื้องหลังของกี่หมื่นฟ้าขอบคุณมากๆนะครับที่แบบ สนับสนุนพวกเรามาตลอดแบบพวกเราต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ช่วยเหลือเราตลอด แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆนักแสดงทุกคนด้วย เพราะว่าพวกเราทุกคนคือ พวกเราทุกคนก็เป็นแบบนักแสดงใหม่หมดเลยก็คือเหมือนพวกเราแบบ ก้าวก้าวแรกไปด้วยกันพร้อมกันทุกคนก็ ขอบคุณที่ เติบโตมาด้วยกัน ครับแล้วก็ เอ้ยวันนี้มีเพื่อนๆก็มาด้วยก็ เพื่อนอยู่ไหน อยู่นั่นขอบขอบคุณทุกคนนะครับถ้าไม่มีทุกคนก้องอาจจะไม่ได้เรียนไปทำงานไปแบบนี้ อาจจะยังอยู่ปีสองตอนนี้อาจจะยังไม่ได้อยู่ปีสามครับก็ พาก้องจบด้วยนะครับถ้าเกิด
เอา
ครับแล้วก็ อยากขอบคุณ พี่ๆแฟนๆทุกคนเลย ขอบคุณที่แบบอยู่ด้วยกันมาตลอดแบบว่า ตั้งแต่แบบ ศูนย์ จนแบบจนตอนนี้ซีรีส์กี่หมื่นฟ้าก็จบแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่แบบ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกหรือแบบพี่ๆบางคนที่เพิ่งมาก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็อยู่ด้วยกันต่อๆไปนะครับแต่ว่าห้ามหนีไปไหนนะทุกคน พี่ๆทางหน้าจอด้วยนะครับก็ถึงพี่ๆไม่ได้มางานนี้เดี๋ยวผมจะไปอ้อนวอนพี่ออฟให้จัดอันอื่นมาให้แทนแล้วกัน ครับผม ขอบคุณ โอ้ยมันเงียบจังเลย ขอบโอ้ยเมื่อกี้ผมเจอพี่ตังด้วย พี่พี่ตังอยู่ตรงไหนอะครับ อยู่ไหมอะ เฮ้ยอยู่นู้นอยู่นู้นอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ก็ ขอบคุณพี่ตังมากๆนะครับที่ แต่งเรื่องกี่หมื่นฟ้าขึ้นมาโอ้ยขอเสียงให้พี่ตังหน่อยได้ไหมครับ ครับผมก็ขอบคุณพี่ตังมากๆนะครับที่สร้างตัวละครทุกตัวขึ้นมาเลยก็ ก็รู้สึกว่าแบบโชคดีที่ได้ รับบทเป็นที่รัก เพราะว่าแบบ คือ ตอนเด็กๆก็ก็ไม่เคยคิดว่าแบบโตมาเราจะได้มาทำอะไรแบบนี้คือ ความฝันตอนเด็กของทุกคนแบบถ้าครูถามอะไรก็ทุกคนก็ต้องคงตอบว่าแบบเป็นหมอเป็นพยาบาลอะไรอย่างนี้ก็ ก็ก็ไม่เคยคิดว่าแบบวันวันหนึ่งเราจะได้มาเป็นนักแสดงตรงนี้ก็ ขอบคุณพี่ตังมากๆนะครับที่สร้างตัวละครทุกตัวขึ้นมาแล้วทำให้แบบ พวกเราได้ เป็นเขา ในซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้า ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ก็อยากขอบคุณที่รักเหมือนกันที่ ที่รักเป็นคนที่อยู่ก้องมาประมาณ ปีหนึ่งเลยก็เหมือนเป็นแบบเพื่อนสนิทคนหนึ่งในชีวิตก้องก็ แล้วคือ ที่รักก็จะเป็นแบบความทรงจำดีๆหนึ่งความทรงจำในชีวิตก้องตลอดไปนะครับก็ขอบคุณที่รักมากๆนะครับขอเสียงให้ที่รักด้วยได้ไหมครับ ครับผมแล้วก็สุดท้ายครับ ขอขอบคุณพี่โชละกัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดแบบว่าตั้งแต่แบบ แรกๆเลยก็ขอบคุณที่แบบ ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากไม่ว่าจะแบบดีหรือไม่ดีแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันมาตลอดก็ ขอบคุณมากๆนะครับก็พี่โทก็เป็นพี่ที่นิสัยดีแล้วก็ดีทุกอย่างเลยก็ ครับอะไร ครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอเสียงปรบมือกับโทมัสก้องนะคะ
ขอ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 อีกนิดนึงได้ไหมครับ
เชิญเลยลูกเต็มที่เลยครับ
ขอ ขอบคุณพี่ออฟครับ เพราะว่าแบบไม่ว่าจะถ่ายแบบอะไรก็แล้วแต่คือแบบ พี่ออฟจะแบบทักมาหากล้องแบบบ่อยมากว่าแบบ เป็นเหนื่อยเหนื่อยไหม สู้ๆนะแต่ว่าแบบ คือพี่ออฟจะแบบให้กำลังใจกล้องตลอดเลยก็ ขอบคุณพี่ออฟที่เชื่อมั่นในตัวกล้องแล้วก็เชื่อมั่นในตัวนักแสดงกี่หมื่นฟ้าทุกคนนะครับก็ ขอบคุณพี่ออฟมากๆนะครับ พี่ออฟอยากมาให้ลูกๆทุกคนกอดหน่อยไหมครับ พี่กาด้วย
มา มาเลยครับ
ขอเสียงปรบมือกับพวกเขาด้วยค่ะ